ดีครับ อันนี้ผมอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งของสถานีกลางบางซื่อนะครับ เป็นประตูทางออกนะครับ ซึ่งพอออกมาแล้วนะครับ ก็เจอกับ สถานี รถไฟบางซื่อนะครับ ที่เราเห็นตึก เอส ซี จี อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ โอ้โห จุดนี้นะครับ ครับ เป็นจุดที่เชื่อมกับ ความเก่ากับความใหม่มันเชื่อมต่อกัน ครับ สวยงามมาก สวยงามมาก นะครับ อ่า สวยจริงๆ สวยจริงๆ